มือซ้ายให้โชคขอเป็นสะพานบุญบอกกล่าวเล่าถึงท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันทุกๆครั้งนะครับ ผมขอเรียนเชิญบริจาคทรัพย์ คนละเล็กคนละน้อยนะครับตามกำลังศรัทธาของท่านที่ท่านมีอยู่เพื่อร่วมกันสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมให้แล้วเสร็จกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางวัดทุ่งรียังต้องการปัจจัยในการก่อสร้างอีกมากเลยนะครับยังขาดปัจจัยอีกมากเลย อองค์พระสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่เนี่ยสร้างมาหกปีกว่าแล้วนะครับ ยังรอกำลังศรัทธาจากทุกๆท่านอยู่นะครับ ผมมือซ้ายให้โชคจึงขอเรียนเชิญให้ท่านมาร่วมค้ำจุนศาสนาร่วมกันนะครับ ขอผลบุญที่ท่านได้สร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ จงบันดาลให้ท่านและครอบครัวร่ำรวยเงินทองและโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับ
เพราะพระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ตามนี้เลยนะครับนี่เป็นหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีโดยตรงท่านสามารถสแกนบริจาคได้โดยตรงเข้าวัดตรงๆผลบุญนี้ก็จะถึงท่านตรงๆเช่นเดียวกันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับมือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับกับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์ครับ วันนี้วันพุธที่สิบห้ามกราคมหกแปดผมเอาแนวทางตัวเลขมานำเสนอท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นกับผมท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ดูโฆษณาให้ผมสักหน่อยนึงถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับ ผมเอาแนวทางตัวเลขให้ท่านท่านจะกดไลค์ให้ผมดูโฆษณาให้ผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คผลลาวพัฒนา วันจันทร์ก่อนนะฮะ ลาวพัฒนาเมื่อวันจันทร์ที่สิบสามมกราคมหกแปด เลขเด่นครับเลขเด่นแปดสี่สามตัวหนังสือสีแดงนะฮะ แล้วก็เลขประกบสีน้ำเงินศูนย์หนึ่ง หก เจ็ด เก้า ผลสรุปลาวพัฒนาบนออกเจ็ดสามสามล่างแปดเจ็ด เอาเลขเด่นก่อนนะครับเด่นแปดสี่สามเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่างเลย แปดเนี่ยมาล่างแล้วก็สามเนี่ยมาบนเบิ้ลสามสามนะครับ ส่วนชุดประกบเนี่ยแดงกับน้ำเงินจับคู่กันมาเป็นแปดเจ็ดล่างตรงๆเลยนะครับเลขเด่นกับเลขตารางเนี่ยเข้าแล้ว ส่วน อันนี้นะครับ อันนี้เป็น จับคู่ให้ในช่องมือซ้ายให้โชคนะครับจับคู่แล้วเน้นๆให้ด้วยนะครับ จับคู่มาแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ดและแปดเก้า ผลสรุปเข้าแปดเจ็ดล่างตรงๆเลยนะครับเข้าแปดเจ็ดล่างตรงๆแตกสองตัวตรงอีกแล้วครับติดต่อกันมาสามงวดติดๆแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับเข้ามาดูที่ช่องมือซ้ายให้โชคแล้วก็มีทรัพย์รับโชคกันไปนะครับยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับท่านที่เข้ามาชมช่องมือซ้ายให้โชคเมื่อท่านมีทรัพย์รับโชคจากแนวทางตัวเลขของช่องมือซ้ายให้โชคแล้วเนี่ยหากยังมีทุนทรัพย์เหลือเมตตาสนิทนะครับช่วยสมทบทุนสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมซึ่งเป็นวัดของพระอาจารย์ของกระผมเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code บริจาคได้เลยนะครับห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธาที่ท่านมีอยู่ตามกำลังทรัพย์ที่ท่านมีอยู่นะครับช่วยสร้างด้วยเถอะครับ หกเจ็ด ปีแล้วยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับเพราะขาดปัจจัยอีกเยอะเลยท่านสแกน คิว อาร์ Code เนี่ยเข้าบัญชีของวัดทุ่งรีโดยตรงเลยนะครับเข้าตรงๆไม่ผ่านมือใครเลยนะครับ ขอให้ท่านสร้างบุญทุกครั้งขอให้ท่านมีโชคใหญ่ทุกๆครั้งดังเช่นที่ท่านสร้างพระใหญ่ องค์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวทางตัวเลขวันนี้ต่อเลยนะครับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันพุธที่สิบห้า มกราคม หกแปดนะครับ เลขเด่นเลขเด่นตัวหนังสือสีแดงฮะ ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม หกเนี่ยเหมือนเดิมฮะผมมั่นใจตามสูตรของผมผมมั่นใจว่าต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวทั้งสองตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มผมมั่นใจว่ามาแน่ เด่นศูนย์ สาม หกตัวหนังสือสีแดง แล้วก็จัดชุดกันเหนียวนิดนึงฮะ จัดชุดกันเหนียวเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ หกแล้วก็สาม หก และเลขประกบนะครับ เลขประกบสีน้ำเงิน หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า เอามาประกบกับสีแดง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีแดงศูนย์ สาม หก ประกบกับสีน้ำเงินหนึ่ง สอง ห้า เจ็ด เก้า เดี๋ยวผมจัดชุดให้สองตัวบนสองตัวล่างแบบนี้ครับ เด่นศูนย์นะครับเด่นศูนย์ก็จะได้ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ผม ผมเน้นศูนย์หนึ่ง เน้น ศูนย์ห้า เน้น เน้นศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เด่นสามนะครับเด่นสาม ก็ จัดชุดเป็นสามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เด่นสามนะครับผมเน้น เน้น สามหนึ่ง สามห้า แล้วก็ สามเก้า เด่นหกนะครับเด่นหกผม จัดชุดเป็นหกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เน้นนะครับเน้นหกหนึ่ง เน้นหก ห้า เน้นหก เน้นหกหนึ่ง หก ห้า หกเก้า สามตัวสองชุดครับสามตัวสองชุด สี่หกหนึ่งกับ เก้าสามห้า สี่หกหนึ่งกับเก้าสามห้า ชอบก็ไปใช้นะครับทุกแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านในพิจารณามันเกิดมาจากสูตรและการคำนวณและการบันทึกสถิตินะครับผมมั่นใจว่าสูตรดีสถิติใช่การเดินของตัวเลขถูกต้องก็นำเสนอท่านในพิจารณาชอบก็เอาไปใช้ไม่ใช่ก็แค่มองข้ามโยนทิ้งอย่าไปสนอย่าไปแคร์นะครับไม่มีใครทราบผลรางวัลล่วงหน้าว่าจะออกอะไรคาดการณ์กันไปต่างๆนานาเท่านั้นเองนะครับแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะมาน่าจะใช่ก็ต้องนำเสนอให้ท่านได้พิจารณากันอีกที ขอบคุณจริงๆนะครับที่ท่านร่วมกันสมทบทุนสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ไม่มากก็น้อยครับยินดีและก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับคนละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร่วมสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมวัดพระอาจารย์ของกระผมคนละเล็กคนละน้อยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code บริจาคได้เลยนะครับเป็น คิว อาร์ Code เป็นบัญชีของวัดทุ่งรีโดยตรงนะครับไม่ผ่านมือใครเลย เงินเข้าวัดนี่จะมีคณะกรรมการ สามถึงสี่ ท่านนะฮะถึงจะเบิกได้เพราะฉะนั้นท่านมั่นใจได้เลยว่าเงินเนี่ยเข้าไปสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ตรงๆแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคด้วยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ